สวัสดีค่ะทุกคนช่างวิวนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับสาระน่ารู้เกร็ดการก่อสร้างของไซต์ Market Village รังสิตคลอง 4 นะคะ ในวันนี้นะคะ ไซต์ของเราเนี่ยก็จะมีสาระน่ารู้ต่างๆ แล้วก็เกร็ดการก่อสร้างต่างๆ ซึ่งประกอบไปด้วยเทคโนโลยีนำสมัยต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ เช่น แผ่น A-Truss Slab นะคะ ใช้เป็นท้องพื้นนะคะ ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 ใช้แทนไม้แบบค่ะ คุณสมบัตินะคะก็จะช่วยในการประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนะคะทำให้การก่อสร้างเนี่ยเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ A-Truss Slab เนี่ยยังสามารถควบคุมคุณภาพในการเทพื้นนะคะ ของแต่ละชั้นได้ด้วยค่ะทำให้ท้องพื้นเนี่ยเรียบเสมอกันนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเคยผ่านงานก่อสร้างเนี่ยก็จะรู้ว่าในการที่ใช้ไม้แบบในการก่อสร้างเนี่ยจะทำให้เกิดการนูนของไม้แบบ อาจจะทำให้ท้องพื้นไม่สวยนะคะ ทั้งนี้ค่ะ A-Truss Slab สามารถแก้ปัญหานี้ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ อันที่ 2 คือ Precast Wall คือผนังสำเร็จรูปนะคะ ผนังสำเร็จรูปนั้นดีตรงที่ว่าจะสามารถช่วยประหยัดเวลาได้ เพราะว่าเขาจะหล่อสำเร็จรูปมาเป็นแผ่นใหญ่ ๆ แล้วเราก็เอามาติดตั้งหน้างานได้นะคะ แล้วก็สามารถควบคุมคุณภาพ ต่างๆ ในการผลิตเนี่ยเราก็จะควบคุมคุณภาพโดย QC อยู่แล้วจากโรงแฟบนะคะ จากโรง Precast แล้วก็ส่งมาที่ไซต์แล้วก็มาทำการติดตั้งที่ไซต์ด้วยนะคะ 3 ค่ะ ระบบ Grout-Tech ค่ะ ระบบ Grout-Tech นั้นจะช่วยให้ประหยัดเวลาในการก่อสร้างนะคะ แล้วก็ยังมีความแข็งแรงในรอยเชื่อมต่อต่างๆ พวกจอยพวกอะไรพวกนี้ค่ะ ในการเชื่อมต่อเสาค่ะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ วันนี้สำหรับเกร็ดความรู้ดีๆ เกร็ดความรู้ในการก่อสร้างของไซต์ Market Village รังสิตคลอง 4 นะคะ ค่ะทุกคนก็จบแล้วนะคะสำหรับเกร็ดความรู้สาระความรู้เกี่ยวกับงานก่อสร้างไซต์ Market Village รังสิตคลอง 4 นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถ add comment ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้วิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย